สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฉะเชิงเทรานะคะ และทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้ของเราอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็พบกับทีมงาน True ฉะเชิงเทรานะคะพี่จูนซ้ายขวามือของดิฉันนะคะ
เชิงเทราค่ะ
ก็คือพี่จูนนะคะ พี่จูนตอนนี้ก็ดูแลอำเภอเมืองนะคะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราทั้งหมดเลยนะคะ เกี่ยวกับ True นะคะ ก็สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Big C สองนะคะร้าน
บานาน่า
บานาน่านะจ๊ะ บานาน่า บิ๊กซีสองฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆแน่นอนนะคะ ขอบอกเลยว่าทั้งราคาก็ดีพี่จูน
เครื่องก็เด็ด
เครื่องก็เด็ดของแถมมาพี่จูน
อ่า เพียบเลยค่ะถ้าบอกตรงว่าเพียบเลย
ของแถมเพียบ เพียบมากๆเลยนะคะ
นะคะ
ขอบอกเลยว่าถ้าลูกค้านะคะกำลังคิดจะจะเปลี่ยนเครื่องเนาะมือถือเนาะกำลังอยากจะได้อุปกรณ์เพิ่ม
ค่ะ
gadget เพิ่มนะคะ อะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่า Banana Big C สอง มีนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามีอะไรดีๆ เด็ดๆนะคะ โปรมาคุยกันเยอะเลยเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราขอเริ่มจากอุปกรณ์น่ารักน่ารักก่อนพี่จูนเมื่อวันก่อนนะ
จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม
เรามาดูเนาะร้านนี้เนาะปีแบบเขาเรียกว่าของใช้ในบ้านด้วยนะ
ค่ะ
เออเป็นของใกล้ตัวมานี่เลยอันเนี้ยแนะนำมันน่ารักมากนะคะ ตัวเนี้ยเป็นตัวพ่นนะคะพ่นความหอมนะคะอโรมาจะทำให้ทุกคนอารมณ์ดี
อารมณ์ดี ไม่เครียด
กลับบ้านไปนะคะ เครียดใช่ไหม มานี่เลยจ้ะ มาเจอนี่เลย Q plus เจ อาร์ ซี วาย สองแปดศูนย์ ราคาเพียง หนึ่ง
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทนะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาท ตอนนี้สาขานี้มีเหลือแค่เพียง สามตัวเท่านั้นนะคะ
สามตัว
สามตัวเท่านั้น อันนี้ขอรีวิวแบบผู้ใช้จริงเลยนะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายนะคะ เติมน้ำพี่จูน
เติมน้ำแล้วก็เติมความหอม
แล้วก็เติมน้ำหอมนิดนึงนะน้ำหอมแล้วก็เสียบปลั๊ก
ปั๊บอ่า
จบเลยนะคะ มันก็จะมีน้องก็จะมีควันพุ่งออกมานะคะพร้อมกับความหอม น้องก็จะมีไฟเบาๆ dim ๆนะคะ ก็นอนก็จะฟินมากเลยพี่จูน
แล้วก็ที่สำคัญก็จะมี
อืม
มีไฟด้วยนะอ่ามีไฟ
มีไฟด้วยอ่า มีไฟด้วยตัวนี้นะคะ
อ่ามีไฟ
หนึ่งร้อยบาท ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ร้อย
ชื่อน้องน้องชื่อว่าน้อง Humidifier Happy Bear นะคะ มาได้กันที่ Banana Big C สอง ฉะเชิงเทรานะจ๊ะ อ่า มาต่อกันอีกนะจ๊ะ มาอีกตัวหนึ่งมานี่เลย
จริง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 
สำหรับบ้านใครที่แมลงเยอะ ยุงเยอะนะจ๊ะ ไม่ต้องจุด
ไม่ต้องกอยสิบห้าแล้ว
กยสิบห้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องกยสิบห้าแล้วนะทุกคน เพราะตอนนี้เนี่ยเรามี Silent Night Mode Mosquito Killer นะคะ ตัวนี้ทำงานเบา เงียบ นิ่งนะคะ ดักจับแมลงยุง
มาแรง
แมลงยุง
แรงยุงเลยอ่า
<laughs> แมลงด้วยยุงด้วยนะคะ
ทุกอย่าง
เสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊กใช้งานง่ายนะคะ แค่นี้นะคะ แสงสีม่วงมันก็จะล่อยุงเข้ามานะคะ แล้วก็กำจัดยุงให้เรานะคะ
อ่า
เอาไปไว้ห้องน้องได้ ห้องนอนได้นะคะ ราคาโอ้ยขอบอกเลย สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ สองร้อยสามสิบบาท ไม่ต้องตบยุง
ค่ะไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องใช้กยสิบห้า
ไม่ไม่ไม่เมื่อยมือ
นี่นี่นี่คุณพี่จูนทันสมัยไอ้นี่ไหมที่มันเป็นเหมือนไม้แบดมินตันอะ
อ่า อ๋อตบอย่างเดียวตบอย่างเดียวอ่า
ที่มันตบตัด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  ทันนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะเขามีตัวนี้แล้วนะคะ มีตัวช่วยแล้ว สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ ที่ Banana Big ซี สอง นะคะ มาพบกับผู้จัดการได้เลย ผู้จัดการน่ารักเนาะ ผู้จัดการชื่ออะไรนะ
ค่ะใช่ใช่
ผู้จัดการหน่อยอ่ะผู้จัดการหน่อยไม่อยู่ ผู้จัดการหน่อย
ทานข้าวทานข้าว
อ่าทานข้าวอยู่นะคะ ผู้จัดการน่ารักมากนะคะน้องๆพี่ซีก็น่ารักมากมาอีกตัวหนึ่ง
อันนี้อันนี้ว้าวว้าวกว่าเดิม
อันนี้ว้าวมาก
ว้าวมาก
ของมันต้องมี โดยเฉพาะยุคนี้เลยนะคะ
อ่า
ยุคนี้เลยนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะ เอาไว้ในรถยนต์นะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อความเท่เท่านั้นนะพี่จูน แต่
ใช่
วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อฟอกอากาศ
อากาศในรถ
นะคะ ตัวนี้คือเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์นะคะ ราคาไม่ต้องถึงสี่หลักกันแล้วตอนนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เอาไปฟอกอากาศในรถยนต์ได้นะคะ ตัวนี้นะคะมีจำหน่ายที่ Banana Big C สอง ฉะเชิงเทรานะคะ เอาไปไว้ในรถยนต์แล้วอากาศก็จะดีขึ้นนะคะ มันก็ทำให้เราอารมณ์ดีเนาะ ขับรถไปอากาศดีจังบ้านนอกก็ดี โอ้ด้านในก็ดี
ใช่
โอ้มันดีค่ะนะคะ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์นะคะคร่าวๆเนาะวันนี้นะคะ บอกเลยว่ามาบานาน่าทั้งทีเราต้องมีมือถือ
มือถือ
มือถือ มือถือของเราตอนนี้ต้องโปรร่วมกับโปร True นะจ๊ะ True นะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นรายเดือนของ True นะคะ ร่วมกับทาง Banana นะคะ ซึ่งมีรุ่นมือถือดีๆนะคะ มานำเสนอเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันรุ่นแรกเลยนะคะอ่ะมา Realme ก่อนเลย Realme สวัสดีครับผม Realme นะคะ อ่า แนะนำตัวนิดนึงครับน้องชื่ออะไรครับผม
น้องคิงครับ
น้องคิงนะคะ น้องคิงเป็น พี ซี ของ Realme นะจ๊ะ
เรียวมีครับ
เป็น พี ซี ของ Realme เนาะ วันนี้นะคะ น้องคิง น้องปุ้ยนะคะ และน้องน้องพี่จูนนะคะ
อ่าไม่เป็น
วันนี้ก็จะมาขอนำเสนอตัวนี้เลยนะพี่จูนนะ เป็นโมเป็นพรีเซนเตอร์ให้นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะคือ Realme ซี สามห้านะคะ
สามห้าค่ะ
Realme ซี สามห้า บอกเลยว่ามากับความคุ้มนะคะ มากับความคุ้มยังไงบ้างกล้อง ต้องบอกเลยว่า กล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน บวกสองบวกสองเพราะเขามีทั้งหมดสามกล้องนะ กล้องหลังผู้ผิดกล้องหลัง
กล้องหลัง
กล้องหน้าอีก แปด ล้าน อ่า แค่กล้องก็กินขาดแล้วนะคะ ราคานี้ แรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ หน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้วนะคะ Full เอช ดี นะคะ คุ้มๆกันไปเลย ซี พี ยู ก็มาแบบสเปคนะคะ เหลือล้ำ เห็น พี ซี ก็กระซิบว่าสเปคเนี่ยเทพเลยเชียวนะ
เทพ
อ่า Unisoc ที หกหนึ่งหก นะคะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์ วันนี้จากราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ขาย
แพงไป
ทำไง แจก แจกเลยเหรอ ใจเย็นก่อนนะคะ ใจเย็นก่อน วันนี้นะคะ หกสองเก้าเก้า ออกเครื่องเพียง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมกับโปรรายเดือน หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ที่มาพร้อมกับโทรฟรีทุกเครือข่าย สามร้อย นาทีนะคะ วันนี้ Realme นะคะ นอกจากมี ซี สามห้า แล้วนะคะ โปรพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่ Realme มีมาด้วย แปรงสีฟันไฟฟ้าทุกคน แปรงสีฟันไฟฟ้าจะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกขึ้นนะจ๊ะ หมุนเองอัตโนมัติไม่ต้องอัตโนมืออีกต่อไป ถ้าใครไม่อยากใช้แปรงสีฟันอัตโนมือก็ต้องมาอัตโนมัติกับเรานะคะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เราไม่ขายเพราะเราขายคู่กับ Realme แลกซื้อเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แลกซื้อเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอบอกเลยว่าตัวนี้มันคุ้มมันดียังไง ยังไงนะคะพี่ซีช่วยพี่หน่อยอ่ะแปรงแปรงแปรงมันหมุนไหมหมุนหมุน
หมุนครับคุณพี่
พีดช้าช้าพีดไงยังไงอีก
ก็
แบตเตอรี่เป็นยังไงคะแบตเตอรี่
แบตเตอรี่เนี่ยเขา standby ครับในการใช้งานอยู่ที่ เก้าสิบ วัน
เก้าสิบวันชาร์จแบตครั้งหนึ่งโอ
โดยเฉลี่ยถ้าไม่ได้ใช้งานเลย
้
แต่ถ้าใช้บ้างไม่ใช้บ้างเราใช้ทั้งวันอยู่แล้วครับ ก็
อืม
ก็อยู่กับที่ชาร์จแบตทั้งวันอยู่แล้ว
อืม
อ่า
ไม่น่าห่วงกันน้ำไหม
กันน้ำค่ะ
กันน้ำแน่นอน
เป็นรองรับชาร์จไร้สายด้วยนะคุณพี่
โอ้แปรงสีฟัน wireless charger
แน่นอนแน่นอน
อยากได้อะทำไงดีอยากได้ใช่ไหมคะอยากได้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ต้องซื้อพร้อมกับเอ่อ Realme ซี สามห้า นะคะ Realme ซี สามห้า สองห้าแปดห้า มาเอาแปรงไปอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังไม่พอของแถมมานี่เลย
อ่า
มีอะไรอีกนี่
ลำโพงบลูทูธครับ
ลำโพงบลูทูธอะไรอีก
อ่า box set ครับของให้ครับ
box set ของ Banana นะคะให้อีกและ
กระเป๋าเป้
กระเป๋าเป้นะคะกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักกิ๊บกิ๊บนะคะรับไปหมดนี่เลยนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บาทรับ หนึ่ง สอง สาม
แล้วก็
สี่ และ ห้า เอาไปอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะถ้าไม่ใช้เองก็ไปเป็นของขวัญได้มันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะทุกคนเนาะจ้าอ่ะจบจาก Realme มาเรามาต่อกันที่ vivo อ่ะมาตัวนี้หน่อยนะคะ vivo vivo ว าย สอง หนึ่ง ที นะคะ vivo ว าย สอง หนึ่ง ที นะคะมากับกล้องหลังนะคะห้าสิบล้านนะคะบวกสองบวกสองกล้องหน้าอีกแปดล้านนะคะซึ่งขอบอกเลยว่าวันนี้ vivo นะดึงได้ไหมคะดังไหมเนี่ยไม่ดังนะไม่ดังนิดนึงนิดนึงอ่านี่จ้าอ่าขออนุญาตนะคะพี่ซีถือเลยจ้าอ่ะพี่ซีของเรานะคะโทษนะคะชื่อพี่อะไรคะเนี่ย
ชื่อน้องโบค่ะ
น้องโบอ่าถ้ามาที่ Banana Big ที่สองนะคะมาหา vivo ก็ต้องมาหาน้อง
โบ
โบ ค่ะโบค่ะเอาสักเพลงไหมคะนี่มาพร้อมกันเลยในสามคน
ไม่ค่ะ โบค่ะ
อ่าโบค่ะนะจ๊ะอ่ะอันนี้มีอะไรบ้างแรมหกนะคะขยายได้อีกสอง หกบวกสองรอม
ขยายจากไหน
อ่ารอมร้อยยี่สิบแปดอ่าขยายยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอโชว์เครื่องมานิดนึงทุกคน
อ่านี่ขยาย
อ่ากล้องมาใกล้ๆหน่อยค่ะ
เห็นไหมคะ ขยายได้จริงใช้ได้จริงนะคะลูกค้า
ขยายได้จริงใช้ได้จริงจ้า
สมมติว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ากลัวว่าถ้าบวกไปแล้วเครื่องจะหนักจะหน่วงสามารถปิดได้นะคะ
ปิดได้
โดยการที่เรา reset เครื่อง ห้า วิ เครื่องจะกลับมาเป็นแรมหกปกติ
อืม สลับได้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ สามารถสลับได้ อันนี้คือเราการทำการ reset เครื่อง
อืม
เพื่อที่ว่ากลับมาเป็นแรมหก โดยที่ว่าถ้าลูกสมมติว่าลูกค้ากลัวเวลาเล่นเกมเล่นอะไร
อืม
แต่ถามว่า
สะดุดก็สะดุด กลัวสะดุด
ใช่กลัวสะดุดไม่อยากได้ถึงแปดแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าหาไปเล่นเกมเล่นใน
อ่า
เราแนะนำนะว่าให้เป็นแรมหกถึงแปดขึ้นไป
อื
เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าเล่นแล้วอ่ะหัวไม่ร้อน
ม หัวไม่ร้อนนะอ่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาแรมน้อยๆไปเล่นเกมหนูกล้าบอกเลยว่าไม่ตอบโจทย์ลูกค้าหรอกค่ะ
ไม่ตอบโจทย์อ่า
อ่า
ตัวนี้นะคะสามารถใส่ เอส ดี card เพิ่มได้อีกสูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์นะคะ
ใช่เลย
สำหรับรุ่นนี้นะคะ รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ ราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เราไม่ขาย เพราะเรามีราคาพิเศษออกเครื่องในวันนี้เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่น True รายเดือนเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะปอ True ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลูกค้าจะได้โทรฟรีนะคะ ทุกเครือข่ายอีก สองร้อย นาทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีรับประกันจอแตกด้วยนะทุกคน รับประกันจอแตกอีก เก้าสิบ วันนะคะสำหรับ vivo ว าย สองหนึ่ง นะคะ พี ซี บอกว่าออก vivo ว าย สองหนึ่ง นะ ของแถมมีให้เหมือนกัน เหมือนชุดนี้เลยนะคะสำหรับที่ Banana นะคะ Big C สอง จะจะมีลำโพงให้ลำโพงบลูทูธ มีเอ่อ yellow box ให้นะคะ
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าให้และ
และแถมยังแถมยังมีลำโพงไอ้แถมยังมีหูฟังบลูทูธอีกนะว้าวบลูทูธ
และ เอาให้หูฟังบลูทูธอีก โอ้ย
อ๋อ อันนี้มีของแถมนอกเหนือค่ะ
มีของแถมได้อีก มีอันนี้ให้ด้วย
อ่า
โอ้โห นี่ถ้าซื้อแบรนด์นี้นี่ได้กี่ชิ้นวะเนี่ย
อ๋อ ก็คือ
ห้าชิ้นเลย
เอาเอาง่ายๆลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อ vivo ก็คือ ถ้าตั้งใจจะมาซื้อ vivo ก็ต้องเอารถเข็นของทางห้างมาด้วยนะคะขายของ
โอ้ ถล่มมาก พี ซี vivo ถล่มมาก พี ซี vivo บอกว่าถ้าตั้งใจจะมาซื้อมือถือ vivo ต้องเอารถเข็นห้างมาด้วย
ถ้ามาถึง
เพราะว่าของแถมมันเยอะนะคะ
แน่นอนค่ะ จัดหนักจัดเต็มค่ะ
อืม จัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ยอมกันทีเดียวนะคะอ่ะเป็นว่าเอาที่ลูกค้าชอบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปแบรนด์ต่อไปขอบคุณมากนะคะ
จบรายการถูกแล้วนะ ใช่
น้องโบนะจ๊ะมาแบรนด์ต่อไปเลยจ้ะ oppo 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 ด้านนี้เลยครับผมอ่า oppo ครับอ่ะสวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องเลครับ
น้องเลนะคะ น้องเลเป็น พี ซี Oppo นะคะ สาขา Banana Big C สอง ฉะเชิงเทราเนาะอ่ะวันนี้น้องโบรุ่นอะไรนะคะ เราวันนี้
Oppo เอ เจ็ด เจ็ด ห้า จี
เอ เจ็ด เจ็ด ห้า จี ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยนะคะ ขอใกล้ๆนะคะ Oppo เอ เจ็ด เจ็ด ห้า จี นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ห้าจี นะคะ แน่นอนว่าเอาใจ วัยรุ่นนะคะสำหรับคนที่ต้องการประสบการณ์ ห้าจี แน่นอนที่สุดก็ต้อง True ห้าจี นะคะ กล้องหลังนะคะ สี่สิบแปด ล้านบวกสองล้านนะคะ กล้องหน้า แปด ล้านลำโพงคู่สเตอริโอเพิ่มความสมจริงนะคะ เขาบอกว่าอันนี้แหละ พี่ดูหนังนะ ฟังเพลงนะ เจ๋งมาก Entertainment นี่ดีสุดๆสำหรับ Oppo นะคะสำหรับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลง เล่นเกมเหมาะมากนะคะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะคะ MediaTek Dimensity แปดร้อยสิบ นะคะ ห้าจี แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวถึง สามสิบสาม วัตต์ เฮ้ย สามสิบสาม วัตต์เลยเหรอ
อืมเยอะเยอะ
ครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้วดิอย่างเงี้ย
อ่า
ครึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ ทุกคนบอกเลยนะคะสำหรับคนที่ใจร้อน เดี๋ยวแบตหมดใช้โทรศัพท์บ่อยใช้นาน ต้องชาร์จแบตบ่อยๆ อย่างดิฉันเนี่ยนะคะ ประชุมเยอะค่ะ ประชุมเยอะ ดิฉันจะต้องแบบมีโทรศัพท์ชาร์จไวอย่างนี้เพราะเดี๋ยวหมดแบตปุ๊บดิฉันก็ต้องเสียบชาร์จเลยนะคะ บอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะคะ แน่นอนนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราไม่ขายฟังดีๆนะทุกคนวันนี้โปรทูนะโปรทูโปรทูวันนี้นะคะ รายเดือนหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรฟรีทุกเครือข่าย สามร้อย นาทีออกเครื่อง OPPO เอ เจ็ดเจ็ด ห้าจี ในราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ยัง ยังมีอีก น้องจ๋า ถ้าพี่สนใจจะย้ายค่าย ทำไง พี่จะได้ส่วนลดเพิ่มไหม
โอ้
ย้ายค่ายแล้วเพิ่มอีกพันหนึ่งทุกคน ย้ายค่ายนะคะ จากออกเครื่อง สี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท วันนี้ย้ายค่ายออกเครื่องเพียง สามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท สามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท คุณก็ได้เป็นเจ้าของ OPPO เอ เจ็ดเจ็ด ห้าจี ทุกคน มันคุ้ม มันล้ำนะ บอกเลยจับแล้วอยากได้วันนี้เลยอ่ะ เบามากพี่จูน สวยด้วย เบาด้วย เนี่ย
เหมาะมาก
เออเหมาะ
เหมาะเหมาะมือ
มีกี่สีอะทุกคน สองสีมีสีอะไรบ้างครับ ฟ้ากระดำ โอ้โห เลยค่ะ สามพัน เท่าไหร่นะ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท มาย้ายค่ายมาเลยนะคะทุกคน ย้ายค่ายมาเลยนะคะ แล้วก็มาเจอน้อง น้องเล อ่า มาย้ายค่ายเลยนะคะ เจอน้องเลมาเอา OPPO เอ เจ็ดเจ็ด มาเลย สามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ได้มือถือ ห้าจี สเปคดีๆ ขนาดนี้นะคะ ราคาไม่ถึง ห้าพัน เดี๋ยวนี้มือถือ ห้าจี ไม่ถึง ห้าพัน เลยเหรอ โอ้ทำไมดีจังเลยนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่านอกจากมือถือแล้วเรายังมีแกดเจิตด้วย อ่าเขาบอก OPPO ฝากหน่อย OPPO เขามีอันนี้ด้วย มีหูฟัง หูฟังนะเขามีหูฟัง มีอะไร มีกี่รุ่นหูฟัง มีรุ่นนี้ อ่ะ หูฟังบลูทูธนะ อันนี้ด้วย อ่ะ ตัวนี้รุ่น Air สอง Air สอง สำหรับคนที่กลัวเจ็บ อันนี้ไม่เจ็บเพราะมันเป็นรุ่นที่มันเกาะหูด้านนอกนะคะ ทุกวันนี้หูฟังก็มีหลายแบบ อ่ะชอบฝังเลย ไม่ต้องการความรบกวนจากเสียงด้านนอกอะไรเงี้ย ไม่อยากได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้นนอกจากโลกของเรา โลกของเราเราต้องอยากอยู่ในโลก เราต้องแบบใช้หูฟังแบบนี้นะคะทุกคน อ่า อ่ะยังไม่พอตัวนี้อะไรคะเนี่ย ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ของแถม เมื่อกี้ออกมือถือย้ายค่ายด้วย สามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ได้ OPPO เอ เจ็ดเจ็ด ห้า จี เป็นเครื่อง ห้าจี ได้ของแถมอะไรบ้าง อ่ะ โชว์เลย โชว์เลยอ่ะ ดึงออกมาโชว์หน่อย
นี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นครับ
อะไรคะเนี่ยอะไรคะ
robot
เครื่องดูดฝุ่น robot
ครับผม
คุณแม่บ้านไม่ต้องซื้อแล้
ไม่ต้องมีไม้กวาดเนาะ
ว ไม่ต้องมีไม้กวาดแล้วไม่ใช้กันแล้ว
นี้จะเป็น power bank ครับ
Power Bank หมื่นมิลลิแอมทุกคน ได้ Power Bank อีกหมื่นมิลลิแอมอะไรอีก Yellow Box
แล้วก็เป็น อันนี้ครับ set box ครับ
อ่าเป็น set box ให้อีกนะจ๊ะ โห คุ้มเหมือนกันนะ คุ้มเหมือนกันบอกเลยว่า Banana Big C สอง ฉะเชิงเทราเนี่ย บอกละ มาแบรนด์ไหนเนี่ย คุณไม่ได้ถือของชิ้นเดียวกลับบ้านไปแน่นอน เพราะว่าอย่างน้อยคุณจะต้องมีของแถมเนาะ
ของแถมติดไม้ติดมือไปด้วย
มี สัมมนาคุณให้ลูกค้าเนาะ
ใช่
อืม เป็นอย่างดีเลยทีเดียว อ่านอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังมีนะคะโน้ตบุ๊กเนาะ โน้ตบุ๊กนะ มีหลายรุ่นให้เลือกนะคะ ยังมีในส่วนของนี่ด้วยเสี่ยวมี่นิดนึง เครื่องฟอกอากาศ
เพิ่มเอา
อันนี้ อันนี้ อันนี้ของอะไรคะเนี่ย เสี่ยวมี่ อ่า เสี่ยวมี่นะคะ แล้วก็มีมือถือเสี่ยวมี่แล้วก็มีนะคะ แล้วก็ iPhone
ไอโฟนไอโฟน
iPhone นิดนึง iPhone ประจำการนิดนึง
ไอโฟนคนสวย
อ่า ขอ iPhone หน่อยค่ะนิดนึง iPhone ที่นี่นะคะ พี ซี น้องชื่อว่าน้อง น้องอะไรจ๊ะ
อ๋อชื่ออีฟค่ะ
น้องอีฟนะคะ มาเจอน้องอีฟเลยนะจ๊ะ ที่นี่นะคะ บานาน่าบิ๊กซีสองฉะเชิงเทรามีทุกรุ่นไหมน้องอีฟ
มีทุกรุ่นค่ะ
มีทุกรุ่น มี iPhone อะไรบ้าง
อ่า มี iPhone สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดยังมีนะ เกิดใครอยากใช้ สิบเอ็ด สำหรับผม สิบเอ็ด ก็พอ สิบเอ็ด ก็มีนะสิบเอ็ด
ค่ะ
เท่าไหร่คะตอนนี้โปร
อ่า สิบเอ็ด ตอนนี้จะมีราคาเครื่องจะอยู่ที่ อ่า หมื่นเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อย iPhone สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด อ่ะ ขยับมาหน่อย
iPhone สิบสองค่ะ
สิบสอง ก็มีทุกคน สิบสอง ร้อยยี่สิบแปด มีไหมคะ
อ่า สิบสองร้อยยี่สิบแปดมีค่ะ
สิบสอง ร้อยยี่สิบแปด เท่าไหร่จ๊ะ
ถ้าสิบสองร้อยยี่สิบแปดจะอยู่ที่สองหมื่นหกเก้าร้อย
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ร่วมร่วมโปรยัง
อ่า อันนี้ยังไม่รวมโปรค่ะ
อ่ะ ถ้าร่วมโปรเท่าไหร่
ถ้ารวมโปรจะมีโปรเริ่มต้นอ่าพันหนึ่งเก้าเก้าพันบาท
เดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ แล้วก็แต่แต่จริงๆแล้วของเราจะมีเริ่มต้นอ่าอยู่ที่โปรห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า
อืม
อืม โปรพันบาทใช่
เริ่มต้น ห้าเก้าเก้า เนี่ยออกเครื่องเท่าไหร่จ๊ะ iPhone สิบสอง
อ่า โอ้พูดละ
อ่ะ สักครู่นะคะทุกคน อ่ะ นอกจาก iPhone สิบสอง แล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ยพี่จูนก็ยังมีคนถามหา iPhone สิบสอง อยู่นะ
ใช่ยังยังยังมีคนยังมีคนต้องการ
อืม ยังมีคน อยากได้ iPhone สิบสอง อยู่ ซึ่ง iPhone สิบสอง เอาจริงแล้วเนี่ยก็ยังเป็น ห้าจี นะคะ ใช้ ห้าจี ได้
ถ้า
รองรับ ห้าจี ได้
อ่า iPhone สิบสองค่ะ ก็จะมีโปรอยู่ที่ อ่าหกเก้าเก้าก็คือ
หกเก้าเก้า รายเดือน
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะออกเครื่องอยู่ที่สองหมื่นสามเก้าร้อยเก้าสิบ
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะ ถ้าเป็นโปรเก้าเก้า อ่ะ สิบสาม เริ่มต้นเท่าไหร่คะ สิบสาม
อ่าสิบสามจะอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
สิบสามจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะจ๊ะ นี่จ้ะ สิบสาม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max
สิบสี่โปรจะอยู่ สี่หมื่นหนึ่งเก้าร้อยค่ะ
Pro Max
Pro Max จะอยู่ที่สี่หมื่นสี่เก้าร้อย
มีทุกรุ่น ใครอยากได้ iPhone สิบสี่ นะคะ สิบสี่ Pro Max นะคะ ร่วม Pro ทู ก็มาได้เลยนะ มาเจอน้องอีฟนะ
ค่ะ
มาเจอน้องอีฟ หรือใครอยากจะได้ Apple Watch นะ รุ่นใหม่ไหมนะตัวเองมีรุ่นใหม่ไหม
อันนี้จะเป็นตัวซีรีส์แปดเลยค่ะตัวใหม่
ซีรีส์แปดอ่า
ที่แปดเลย
นี่นี่คือตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เพิ่งโฆษณานะ
ใช่
อุ๊ย มันเป็นยังไงอะทุกคนซีรีส์แปดมันแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงอะ
อันนี้คือเขาจะมีระบบ เอส โอ เอส ป้องกันอ่าเวลาโทรอ่าฉุกเฉิน เวลาเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอโค้ง
อ๋อ อืม อ่ะอันนี้น่าสนอะไรนะโทรฉุกเฉินได้
แล้วก็
คือมันโทรออกเองเงี้ยเหรอ
ใช่ อ่าเขาจะมีระบบฉุกเฉินนะคะ อันนี้ต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์
อื
ใช่
ม เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีที่ชอบเดินทางคนเดียวนะคะ คุณพี่จูนอ่าเกิดมีวงมีวูบบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมือถือจะช่วยคุณนะคะ นอกจากมือถือช่วยคุณตอนนี้เนี่ย Apple Watch ก็จะช่วยคุณได้ด้วย อ่ะรุ่นนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นตัว เอส อี ค่ะ
เอส อี เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ
ใช่ ใช่ ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้าโอ้โห
ใช่ อันนี้จะอยู่ที่
สวยอ่ะ
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด มิล
สี่สิบเอ็ดมิล
อืมใช่
อืม ดีมากเลยอ่ะ ควรโดนนะคะ ของขวัญปีใหม่เบาๆนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่า Banana Big ซี สอง ฉะเชิงเทรานะคะ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็มีอีเวนต์ อีเวนต์อะไรเอ่ย
ค่ะ
vivo อีเวนต์อะไรคะ
อีเวนต์จัดกิจกรรมลดแหลกแจกแถมค่ะ
อ่า
vivo เขาบอกว่าเขามีกิจกรรมลดแหลกแจกแถมนะคะ ไม่ใช่ลดแลกนะ ลดแหลกเลย ลดทุกอย่าง แจกด้วยแถมด้วย ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมนะคะ ต้องมาเจอที่
ค่ะ
น้องโบนะคะ ต้องมาเจอน้องโบนะคะที่บานาน่าบิ๊กซีสองฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้นะคะ น้องปุ้ยนะคะ พี่จูนนะคะ ก็อาจจะต้องขอลานะคะ ไปดูแลลูกค้าด้านนู้นก่อนนะคะมีลูกค้าเข้าร้านนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะ รับชมรับฟังนะคะ จากพวกเราทรูฉะเชิงเทรานะคะ ต้องติดตามนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยทางทรูฉะเชิงเทราเองเนี่ยเราก็มีโปรเยอะนะพี่จูนเนาะ
ใช่ค่ะเยอะ
โอ้เยอะมากๆเลยสำหรับช่วงปีใหม่นะคะ ขอบอกเลยว่าสำหรับใครที่แบบอยากได้เครื่องกลับบ้าน ไม่ได้ขายของนะเล่าให้ฟังพี่จูนเล่าให้ฟังเอออยากได้มือถือเครื่องเบาๆราคาเบาๆเติมเงินน่ะเบาๆเอาแค่คุณพ่อคุณแม่ใช้เครื่องปุ่มกดอะมีไหมมีเท่าไหร่พี่จูนจาก
ค่ะ สาม
สาม
ร้อย
ร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบ อ่า
มือถือปุ่มกดของ True มีนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะตอนนี้มาพร้อมกับซิมเติมเงินด้วยเออได้อันนี้ได้โทรฟรียัง
เล่นได้ สี่เมก
สี่เมกอ่าเน็ตสี่เมก
โทรทุกเครือข่าย
โทรทุกเครือข่ายด้วยอ่าถ้าใช้ต่อก็เติมเงินอีกเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะคะเขาบอกเลยว่าควรมีติดไม้ติดมือกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะเพราะว่าถามว่าบัตรมือถือสำคัญจำเป็นไหมก็จำเป็นนะ
อ่า หนึ่งร้อยบาท เป็นจำเป็นเวลาเออเวลาเวลาคิดถึงคิดถึงลูกคิดถึงลูกคิดถึงลูกโทรหาลูกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เอาไว้คุยเนาะ คิดถึงกัน คิดถึง อืม พี่จูนอย่าว่านะคุณยายผู้ใช้มือถือเป็นนะจะบอกปุ่มกด
อืม อ่า คุณกด
กดยังไงกดสองครั้งโทรออกโทรหาแม่ผู้ได้เลยเออคุณยายไปกดเป็นนะเออเห็นเขามีอายุอยู่บ้านเนี่ยเขาก็มีหัวใจนะเขาคิดถึงลูกคิดถึงเต้าเนาะโอ้ยคิดได้ยินเสียงก็ยังดีวันนี้นะคะควรมาจัดนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทมือถือปุ่มกดนะคะของ
อ่า อ่า ใช่
True เท่านั้นนะไม่ได้มีเครื่องมาให้ดูเล่าให้ฟังเฉยๆถ้าอยากได้ทำไงพี่จูน เพจเลยเพจ
เพจเพจเราเรา
เพจทรูฉะเชิงเทรานะคะเพจทรูฉะเชิงเทรากดติดตามเพจทรูฉะเชิงเทรานะคะ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะเรามีทั้งมือถือปุ่มกดสามร้อยเก้าสิบบาทมีทั้งมือถือหน้าจอแชมป์มีแชมป์ด้วย
แชมป์แชมป์แชมป์สไลด์สไลด์อ่าสไลด์
แชมป์สไลด์ไม่มีปุ่มแล้วนะ
อ่า สไลด์
touch screen นะพี่นิดนะ touch screen สามร้อยเก้าสิบเหมือนกันจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ขายสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะแชมป์เดี๋ยวติดตามที่เพจทรูฉะเชิงเทรานะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์นะคะเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะนอกจากนี้เรายังมีซิมรายปี
ใช่ อ่า
มีลูกค้าถามถึงซิมเทพอะไรคือซิมเทพพี่
ก็เล่นเน็ตไม่สะดุดไม่สะดุดไม่อั้นเลย
ไม่อั้น ไม่ลด speed อ่า
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งปีเลยสิบสองเดือนเลยนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับซิมนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างไปใส่ในอุปกรณ์ได้
อ่า
จี พี เอส
Pocket Wi-Fi Pocket Wi-Fi
อ่า จี พีเอส Pocket Wi-Fi หน้าจอ
อ่า
Android นะคะหรือว่าเราเตอร์ Wi-Fi อยากได้ซิมเทพนะคะไม่ต้องเติมเงินเติมเงินแค่เดือนละครั้งเอ้ยปีละครั้งก็พอเพราะว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยคุ้มมากใช้ได้ทั้งปีเลยนะ
แท็บเล็ต แท็บเล็ต
แท็บเล็ตก็ได้อ่าใส่แท็บเล็ตก็ได้ใส่ได้หลายอุปกรณ์มากนะคะเขาบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆนะคะวันนี้นะคะลากันจริงๆแล้วนะคะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเยอะแยะแต่ยังไงก็ต้องติดตามนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะติดตามเพจเรานิดนึงนะคะเพจทรูฉะเชิงเทรานะคะสำหรับลูกค้าของ
ได้อ่า
True เองนะคะที่ต้องการบริการเพิ่มเติมหรือต้องการให้เราไปดูแลในเรื่องต่างๆสามารถ inbox เข้ามาได้นะคะที่เพจทรูฉะเชิงเทรานะคะวันนี้ปุ้ยและพี่จูนก็ขอขอบพระคุณและขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ